ตอนนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาบ้านโคกพุทรานะครับ
ซึ่งปลาส้มปลาตะเพียนเนี่ยเป็นของดี5ดาวของจังหวัดอ่างทองเลยครับผม
ฮะ โอ้โห เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่าปลาตะเพียนเนี่ยเอาไปทำปลาส้มแล้วมันจะเด็ดมากครับแล้วพี่รู้ไหมว่าอร่อยกว่าเอาไปทอดสดด้วยนะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ายิ่งบ้างแล้วเอาไปทอดเนี่ยมันก็จะความมันมันจะหายไปไง
เสียความมันนั่นเอ
ใช่
งโอเค
ปลาตะเพียนนี่คือตัวท็อปของการทำปลาส้มเลยครับ
อดใจรอไม่ไหวแล้วบุชไปแล้วไปงม ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเป็นกระชังปลาแหอยู่นี่
เฮ้ย
แล้วยังไงอ่ะ
เราต้องสักหน่อยไหมพี่
นี่เราต้อง
อันนี้เลยเหรอ
คุณโชว์เลยคุณถือแล้วคุณโชว์เลยผมลองดู เขาทำได้เชื่อผมลองผมเก่งอ่ะไปเร็ว
จริงไหมเนี่ย
จัดการผู้เชี่ยวชาญ
เฮ้ยเราต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญ
ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ โอ้เราสองคนดูหลงทางมากเลยอ่ะ
โอ้โห
รบกวนแนะนำหน่อยครับ
พี่ชื่อพี่เลยครับ
เต้ยครับ
พี่เต้ยพี่เต้ยโชว์ skill หน่อยว่าจับได้ไหมอยากดูเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้ ค่อยแหมันลงไปเราไม่ต้องโยนไกลใช่ไหมพี่
ครับ ต้องครับแหนเบา
ปลาอะไรบ้างมาดูกันดีกว่าอ้าวโอ้ติดมาจริงๆ
โอ้โห
อ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
อ้าวนี่เราได้ปลาตะเพียนมาแล้ว
ครับ
วัตถุดิบของเราวันนี้ฮะ มีปลาตะเพียนเรียบร้อยงั้นเราไปดูวิธีการทำปลาส้มกันดีกว่าครับไปครับ
ไปครับ มาครับตอนนี้เราได้ปลาตะเพียนแล้วนะครับตรงนี้ขอผู้เชี่ยวชาญสักมาอยู่กับเราสักหน่อยน้องแจมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับแจมครับน้องแจมแนะนำก่อนว่าปลาอะไรไงบ้างและเครื่องต่างๆครับ
สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นปลาตะเพียนนะคะก่อนที่เราจะมาทำนะคะ
ครับ
เราต้องไปแช่น้ำเกลือก่อนค่ะ
ครับ
ก็ค้างคืนไว้เนาะคืนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปลาส้มก็คือการถนอมอาหารประเภทหนึ่ง
นี่กระเทียมใช่ไหมครับ
ต่อครับ
ใช่ค่ะแต่ว่า
เพราะเราคุยกันทำไมมันเขียวจังเลยอ่ะ
อันนี้เป็นกระเทียมอ่อนค่ะ จะมาแก่บ้างอ่อนบ้างค่ะ เราไม่สามารถเลือกได้
อ๋อมันอ่อนจนมันเขียวว่างานนะ
อันนี้ก็คือผงนัวใส่มากแซ่บมาก
โอ้ยนี่ ใส่มากเรื่องเงียบเรื่องเงียบเลยเรื่องเงียบใส่แล้วเรื่องเงียบ
อันนี้คือน้ำตาลค่ะ
อ๋อน้ำตาลั
ต ดนิดนึงค่ะ
น้ำตาล
แล้วเนี่ย
มาแล้วอันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ก็คือข้าวเหนียวค่ะ
เริ่มเลยครับมาครับมายังไงใส่หมดเลย
โอ้
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาไปเลยค่ะเยอะๆ
คร
อร่อัยแน่นอนค่
บ
ชอบมาก
ะ อันนี้ก็นิดนึงค่ะ
น้ำตาล
น้ำตาล
ประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
โอเค
ครับผม
แล้วเราก็มาคลุกเคล้ากันก่อนนะคะใช่
อ๋อเหรอแบบนี้เลย
ถ้าสมมุติเมื่อกี้ข้าวเหนียวมันแบบว่าหุงมาสักพักแล้วก็คือผสมน้ำสักหน่อยให้เขาหย่ำได้ง่ายขึ้นนะครับผมคือตรงนี้คือเราต้องให้มันแบบเนื้อละเอียดเข้าๆกันเลยใช่ไหมครับก่อนที่จะลงปลา
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเปรี้ยวนะคะ 3 วันเปรี้ยวค่ะ โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น แต่ถ้าอยากให้ก้างนิ่มก็คือ 1 เดือนค่ะ
โอ้ปลาตะเพียนน่ะมันเด็ดกว่ายังไงนะฮะ
เนื้อมันจะมีความมันค่ะก็คือกินแล้วมันจะอร่อยกว่าใช่อร่อยกว่าปลาอื่นเลยค่ะ
ครับ แล้วปลาตะเพียนปกติมันก้างเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ
แสดงว่าทำปลาส้มแล้วยิ่งแบบหมักไว้นานๆมันก็ยิ่ง
ใช
ก็ยิ่ง
ทอด
่
ดี
กรอบได้
ใช่ค่ะ
มีทั้งความมันทั้งความอะไร
เลย แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องก้างด้วย
แล้วก่อนจะใช้นี่เราต้องชิมก่อนไหมฮะ
ไม่ต้องชิมค่ะ
เอาไม่ต้องชิมไม่ต้องชิมโอเค
อ๋อ โอเค
ไม่ต้องชิม
ลายนะเราอะโอเคพอยังครับ
พอแล้วค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราก็เอาปลามาค่ะแล้วเราก็จะยัดท้องนิดนึงค่ะเพื่อ
อ้าว อ๋
โอ้
ให้มันเปรี้ยวไวค่ะ
อ
เหรอฮะ
แต่ว่าเราจะคลุกนิดนึงก่อนค่ะ
จะต้องตัดหางทิ้งหน่อยเนาะ
เออ
เพราะไม่งั้นหางปลามันจะบานออก
ใช่ค่ะ
โอ้ยเขาไม่มี
ใช
แล้วก็ตัด
บ้านอยู่เลยอะเด
่
ใส่เข้าไป
<laughs> ยัดต้องยัดเยอะขนาดไหนครับผม
ไม่ต้องเยอะมากค่ะเท่านี้สวยเลยค่ะกำลัง
อ๋อเท่านี้เลยเนาะโอ้โห perfect เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าหน้าตาแบบที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
เสกมาให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
และนี่คือปลาตะเพียนที่เป็นปลาส้ม
ครับ
ใช่ไหมฮะมาเรามาชิมกันเลยดีกว่าแล้วอันนี้เปรี้ยวยัง
ใช่ ต้องชิมดูค่ะ
ต้องชิมดูแต่อันนี้อร่อยแน่นอนเพราะว่าใส่ผงพิเศษเข้าไปเรียบร้อยแล้วผงนัวเรียบร้อย
เป็นของโอท็อป5ดาวประจำจังหวัดอ่างทองด้วยค่ะ ลืมบอกว่าถ้ายังไม่เปรี้ยวบีบมะนาวได้ค่ะใช่
เดี๋ยวไม่เอาได้แต่อร่อยนะนุ่ม
อร่อยครับ ชอบแบบ
ค่ะ
อยากให้น้องแจมพูดถึง Product สินค้าหน่อยครับผมว่ามีอะไรขายบ้าง
ได้ค่ะปลาส้มปลาร้ากอสามเฮงของเรานะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นปลาร้าปลาจีนปลาร้าปลานิลปลาส้มปลาจีนแล้วก็ปลาส้มปลาตะเพียนที่เชฟกินค่ะ
จะลองพูดอะไรไหมครับ
ปลาร้า อ๋อไม่เป็นไรครับปลาร้าเขาก็จะเหนื่อยๆหน่อย
อ๋อ โอเคครับ
ปลาร้า
ฝากร้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาบ้านคอกพุทรานะคะปลาส้มปลาร้ากอสามเฮงค่ะฝากอุดหนุนด้วยค่ะ
อร่อยจริง confirm
วันนี้ต้องขอบคุณน้องแจมมากเลยนะครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่ะเราได้วัตถุดิบแล้วพี่วิน
ไป
ยังไงต่อไปกันเลยไหมครับ
ผมทำไม่ไปผมกินต่อนะ
เอากินของผมด้วย
โอเคโอเคได้ไปครับ
โอเค ไปครับ
ไป หลังจากที่เราไปจับปลาและได้วัตถุดิบหลักมาแล้วนะครับนั่นก็คือปลาตะเพียนส้มเชฟครับ
ครับ
วันนี้ทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำเมนูฝรั่งฝรั่งหน่อยครับ
ครับ
นั่นก็คือสปาเกตตี้ปลาตะเพียนส้มครับแต่ก่อนอื่นนะครับพี่เอามือมาสองข้างหน่อยลองถือปลาดูนะครับนี่
ครับครับ ผมแค่ถือปลาสองมือแต่คุณไม่จับปลาสองมือแน่นอนมันไม่ใช่ผม
ทำไมแบบรีบ
มุกนี้ไม่ต้องเล่นคิดมาเหมือนกันแต่ไม่เล่น
โอเค
โอ้โหอย่างไวเลย
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับผม
เบอร์อะไรครับ
เบอร์3ครับผม
เบอร์ 3
ก็จะมีความหนาหน่อยนะครับใช้เวลาต้ม8นาทีนะครับและแน่นอนวันนี้เราจะทำแบบสปาเกตตี้แบบไทยๆแซ่บๆหน่อยนะครับก็จะมีทั้งพริกจินดาแดงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พริกแห้งใบโหระพาพริกชี้ฟ้าและแน่นอนกระเทียมครับผมเครื่องปรุงนะครับก็มีน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันหอยเหล้าหวานและแน่นอนนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีเกลือปรุงทิพย์ครับต้องเลือกเกลือที่สะอาดมีกระบวนการในการผลิตที่ปลอดภัยได้ประโยชน์ด้วยครับเพราะเขาเป็นเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนเลิศมากครับมาแล้วพี่มาทอดปลากันก่อนเลยนะครับปลาตะเพียนส้มแล้วทำไมที่เราไปทำมันสุดท้ายมันอยู่ในแพ็กเกจอะ
ครับเครื่องปรุง ครับ เขาผ่านกระบวนการวิธีมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเหรอ วิความจริงมันต้องซับทิชชู่หน่อยนะไม่งั้นกระเด็น
เพราะว่าน้ำจะทำปฏิกิริยากับน้ำมันนะฮะจะทำให้กระเด็นออกมาได้และรุนแรงมากด้วยถ้ามีน้ำเยอะเกินไป
ครับ อุ้ย พี่พูดเหมือนมีคนมีความรู้เลยอะ
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ
เขาบอกว่าบางทีคลุกแป้งทอดกรอบก็ได้ด้วยนะ
ใช่
แต่เราไม่มีเราจะลงทางนี้เลยเขาก็ทำได้เช่นกันนะครับผมแต่ต้องซับดีๆนะ
ถูกต้อง ทำได้เหมือนกันครับซับให้แห้ง เอาไทยหรืออังกฤษ
มันจบนอกขอซับอังกฤษ
โอเค อังกฤษแล้วซับอังกฤษมาลงเลย
ครับ
อ้าวเหมือนที่เชฟบอกตอนแรกนะฮะ
โอ้นี่เห็นปะเฮ้ยมันก็ไม่กระเด็นเท่าไหร่นะเพราะเราซับอย่างดีเห็นไหมปล่อยนางไว้อย่างนั้นนะครับให้นางได้แบบอาบน้ำไป เดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันดีกว่าไหมฮะเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือปรุงทิพย์ครับเพื่อให้เส้นมีรสชาติเค็มนิดๆคุณผู้ชมดูเกลือที่ดีต้องเม็ดละเอียดสะอาดต้องไม่มีสิ่งเจือปนครับมีเทคโนโลยีการผลิตที่ได้มาตรฐานอร่อยแล้วต้องผลิตอย่างปลอดภัยด้วยครับผมพี่วินรู้ไหมว่าน้ำต้มเส้นอ่ะมันจะต้องต้มให้เค็มหน่อยนะ
ครับ
เส้นเราจะได้มีรสชาติครับผม
ครับ
วิธีต้มเส้นของผมนะก็คือเอาใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ
ครับ แล้วก็ปล่อยเลยป่ะ
ไม่กดก่อน
อ๋อเขางองไปใช่ไหม่
ใช ใช่เลยความจริงต้องใช้หม้อใหญ่กว่านี้นะแต่ถ้าคุณผู้ชมมีหม้อที่บ้านขนาดประมาณนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผมไม่ซีเรียส
เพื่อให้เส้นอ่อนตัวเนาะ
ใช
มัน่จะได้สุก
ใช้เวลาประมาณ6นาทีนะครับเดี๋ยวอีก2นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอามาผัดในกระทะ อ่าฮะ
ว่าไงครับ ผักครึ่งคุณคิดเหมือนผมเลยผมว่าคุณไปกินผัดไทยดีกว่าให้งั้นอ่ะ เอาผัดไทยเถอะ
จะเสียอรรถรสในการทานเพราะว่าเราจะต้องแบบคีบเส้นยาวๆเลยอ่ะ
แล้วซูด
ใช่พี่วินเขาโกรธพอดีเนอะ ซึ่งพริกวันนี้นะครับเราจะใช้ทั้งชี้ฟ้าแบบแห้งแล้วก็แบบสดอันนี้มันจะเพิ่มแบบรสชาติแล้วก็สีสันนะครับ ครับขอพูดถึงปลาส้มกันบ้าง
ได้ครับ
หลังจากที่ทอดแล้วนะครับเราก็จะเอาไปคัดก้างนะครับแล้วก็เอาแต่เนื้อมันซึ่งระดับเราแล้วพี่เรามีสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
เชิญเลย เบิกตัวปลาส้มแบบคัดก้างมาแล้ว
ครับผมก็จะได้เป็นชิ้นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ฮะ
พร้อมรับประทานนะครับเอาไปใส่ในเส้นสปาเกตตี้ของเราครับพี่อยากได้ใบโหระพาแบบเอาไปทอดกรอบๆอ่ะ
ไม่ผมชอบผัดเลย
ชอบ โอเคถ้างั้น cancel แบบ
คุณต้องตามใจคนกินนะครับคนกินคือกระผมนะครับ
ทุกคนมาผัดซอสกันดีกว่าครับเป็นซอสพริกแห้งง่ายๆเลยนะเราจะใช้น้ำมันมะกอกเยอะนิดนึงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันนี้คือซอสของเรานะน้ำมันมะกอกมันทานได้ทุกคน
ทานดีด้วยนะฮะน้ำมันมะกอกเป็นไขมันดีกระเทียมเหมือนที่เชฟต้องการนะหั่นไปว่าในใหญ่จะได้เป็นชิปจะได้แบบเคี้ยว
ใช่ ใช่ ใช
texture ได้ใช่ไหมฮะแบบนั้น
่ครับผมอาหารฝรั่งมันจะแบบไฟอ่อนๆหน่อยแต่เราก็เพิ่มความแซ่บได้นะครับไปได้เลยจ้ะใส่ไปได้เลย แล้วมันจะอุ่นพร้อมไปพร้อมๆกันทุกคนแล้วน้ำมันเนี่ยมันจะโดน infuse ไปด้วยรสชาติพวกพริกต่างๆกระเทียมต่างๆนะครับผม
Infuse แปลว่าอะไรครับ
เหมือน infuse ว่าเหมือนน้ำที่ infuse อะตามสาวๆที่เขาถือกันที่
น้ำ infuse ก็คือรสชาติและความหอมต่าง
มันปล่อยเข้าไปอยู่ในน้ำมันใช
จะปล่อยไปในน้ำมันทำให้น้ำมันหอมนั่น่เอง
โอ้กลิ่นหอมมากเลย
หอมจริง
จริงๆครับ
เส้น7 นาทีแล้วครับเชฟ
ครับผม
จัดการเส้นได้เลยครับ โอ้ยลงไป
นะ เก็บไว้นะครับน้ำต้มเส้นเนี่ย
เป็นน้ำสต๊อก
ใช่มันเหมือนแบบเป็นน้ำที่มีแป้งมีอะไรครับเส้นเราก็จะแบบคลุกคลิกเนาะ โห น่ากินมากแล้วขอใส่ปลาส้มหน่อยครับ นี่ ปรุงรสด้วยเหล้าหวานนะครับ และก็น้ำมันหอยแบบปรุงรสไทยๆหน่อย
เชฟครับอันนั้นน้ำต้มเส้นครับเหล้าหวานอยู่นี่ครับ
อ้าว จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าอันนั้นน้ำมันลอยฟ่องเลยครับ
หรอ มองไม่เห็นครับแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันผมตั้ง
เหมือนกัน finally เหมือนกันเชฟใส่ครับ
ใจคลุกเคล้าให้แบบนัวๆเลยนะฮะนำเส้นและวัตถุดิบมาผัดให้เข้ากันครับชิมรสและปรุงรสสุดท้ายใส่เกลือปรุงทิพย์อีกครั้งเพื่อความอร่อยนัวเป็นการรวมรสชาติทุกอย่างไว้ด้วยกันครับโดยการใช้เกลือและทั้งนี้นะครับยังใช้เกลือชูรสชาติจริงๆของวัตถุดิบได้อีกด้วยครับ และขอใส่ใบโหระพาปิดท้ายสักหน่อยครับ ฉีกๆสักนิดนึงนะฮะ
จะได้หอมเนาะ
ใช่
อ้าว
คือเราต้มเส้นแค่7นาทีใช่ไหมจากซอง8นาทีเนี่ยหน้าที่สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็มาโดนผัดอยู่ดีนะครับ
ใช่มันจะไปเรียกว่าอะไรนะแบบ
อัลเดนเต้ครับผม
อัลเดนเจใช่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเบบี
นี่ มา
มา
เวลาที่เรารอคอยกันแล้ว
ต้องให้พี่อนุมัติแล้วแหละว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
สปาเกต ตี้ ปลาตะเพียนส้มนะฮะ
โอ้
เชียสครับ
มาครับ
ดูฮะ อร่อยนะ มันมีความหวานจากเหล้าหวานด้วยอ่ะ
ครับผมเค็ม
รสชาติกลมกล่อม
เค็มเค็มนัวๆ
เค็มๆนัวๆถูกต้อง
แล้วก็ปลาเปรี้ยวนิดๆนะครับหอมโหระพาหอมพริก
เป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะจริงๆลองไปทำดูได้ฮะ
ใช่เลย
ส่วนเส้นนั้น แล้วดูความชอบแต่ละคนเลยว่าชอบเส้นเบอร์ไหน เป็น al dente หรือเปล่าหรือแบบไหนหรือคนอาจจะชอบนิ่มๆหน่อยก็ได้แต่เราชอบแบบ firm ๆนิดนึง
ใช่เลย ความจริงปลาตะเพียนส้มเนี่ยเอาไปดัดแปลงทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคุณผู้ชมสามารถไปทำข้าวผัดอะไรก็ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใช้เกลือปรุงทิพย์นะครับ
ใช่ครับ